ฉันไม่ใช่นางเอก
ฉันไม่ใช่ พอคิวมาฝนตกเลยเห็นปะ
หล่อนไปปักตะไคร้ค่ะหนู
ตะโกนให้ถึง8บ้านเลยดิ
หนูไปปักตะไคร้ทำไมลูก
สุด
เสียโฉมไม่ได้ดีๆน่าจะแหก
เจอครั้งแรกแอบไม่ถูกชะตาขอโทษนะ รู้สึกว่าเด็กคนนี้รู้สึกว่าเด็กคนนี้
ฉันไม่ใช่นางเอก
แต่ว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้อยากอยู่ทีมฉันนะ
จริงปะเนี่ย
เขาไม่ส่งสายตาหาฉันเลยแต่ฉันน่ะยกเขา
ก็บอกเลยนะว่าถ้าฉันไม่อ่อนข้อให้อะเธอก็ไม่ได้หรอกเหรียญทอง
ทำไมไม่ทำให้เต็มที่ตั้งแต่แรก
ก็มันตกตรงวิชาเขียนบทไงคะแล้วก็เขียนบทไม่เก่งก็จบก็จบ
เอ้า ว่าแบบเธออะไร มาแล้ว มาแล้ว
และวันนี้เราก็เปิดรายการใหม่
รายการอะไรคะ
ไม่รู้
เอ้ารู้แล้ว
ชื่อรายการอะไรนะฉันไม่ใช่นางเอก
ฉันไม่ใช่นางเอก
พอคิวมาฝนตกเลยเห็นป่ะมากแล้ว
ไม่จริงจ้ามากินหล่อนไปปักตะไคร้
อุ้ยน่าฝน
หล่อนไปปักตะไคร้ค่ะหนู
ตะโกนให้ถึง8บ้านเลยดิ
หนูไปปักตะไคร้ทำไมลูก ใครปล่อยคิวคะ
โอ้ยสาดด้วย
พี่บุ๋มมีเพื่อนเพิ่มเข้ามาในชีวิตแล้วว่ายินดีด้วย สี่ชีวิตสี่คนนี้มายังไงแม่
มาจาก
บางนาค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันเนี้ยน้องๆก็คือเป็นลูกทีมจากรายการนางร้ายไทย
นางร้ายไทยแลนด์ซึ่งมองกล้องนี้แหละเนาะ
ซึ่งมองกล้องไม่เห็นด้วยซ้ำตอนนี้มีแต่ควันหมอกละควัน
จริง พี่คะปิดสโมกหน่อยค่ะพี่คะปิดสโมกหน่อยค่ะ
ไม่แล้วจะบอกว่าเดี๋ยวฉันแนะนำน้องแต่ละคนก่อนแต่ว่านี้เราก็จะกินไปด้วยแบบใจจอยเพราะไม่งั้นโอ๊ยไม่งั้นมันจะเครียดมันจะดูเกรงเด็กกะ
เริ่มจากนางชุดลายดอกก่อนอ่ะ
สวัสดีค่ะรีนาคารีนาโมเล
แดงต่อไปแดงต่อไป
สวัสดีค่ะบีมจิรัชยาจีรัชกิจค่ะ อย่าแพ้
แก้ผมไม่ได้นะฉัน
หนูต้องแนะนำตัวปะ
ไม่ต้องแกข้ามไปเลยแกไม่มี
แรงมาก
ล้อเล่นนะ
ไม่แนะนำตัวไปเลยให้น้อง
ห้ามแผ่วนะห้ามแผ่ว
บอกกดดันค่ะ
เฟิร์นณัฐยาวหาค่ะ
และน้องเล็กสุดน้องจิ๋ว
สวัสดีค่ะ มิมรัตนาวดี รัตนาวดี
น่ารักได้อยู่ได้อยู่น่ารัก
ก็คืออยากให้ทุกคนนะแบบเอาน้องมาฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนึกออกไหมแล้วก็อยากจะให้ทุกคนแบบแบบช่วยสนับสนุนน้องด้วยช่วยเชียร์น้องๆด้วย แล้วก็ไม่อยากให้โอ้โหนี่ก็ตักน้ำซุปผ่านได้อยู่นะ แล้วก็จะบอกว่าอยากให้ทุกคนเห็นภาพน้องที่ไม่ใช่เป็นแต่นางร้ายนึกออกไหมก็อยากให้ทุกคนเห็นแบบมุมอื่นด้วยเพราะฉันอยู่ฉันก็แบบพูดตรงๆว่าฉันก็รักน้องทุกคนคิวก็จะตกกระป๋องแล้วต่อไปเนี้ย
ที่เรามาถ่าย จ้าพี่พีเขาไม่ให้ทิ้งฉันหรอก เพราะเขาพูดอยู่แล้วว่าถ้าไม่มีคิวบุ๋มจะเหงานะ
โอ้ย
แต่ฉันอาจจะไม่เหงาแล้วฉันมีน้องเต็มไปหมดเลยอะ
เพราะอะไรถึงเลือกแต่คนนี้เข้ามา
จะบอกว่าจริงๆอะอย่างลีน่าฉันเคยเห็นอยู่แล้วก็คือนางประกวดมาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นMUT ใช่ไหมแล้วก็
ใช่
เป็นฟาบูลัส
มิสฟาบูลัส
มิดแกน
ต่อแล้วทำไมแม่เลือกลีน่าเล่าสิ
จริงๆอะนางไอคิวนางไปสอดส่องมาแล้วนางก็บอกว่าเนี่ยคนนี้ดีมากเลยรีน่าซึ่งในใจฉันคิดว่าฮารีน่าเหรอแล้วพูด
แล้ว
เค้ก
ภาษาอังกฤษนึกออกป่ะนึกว่า
นึกว่าขนมนึกว่าขนม
นึกว่าเยขนม
ขนม เสร็จฉันก็แบบคิวไม่ไหวแล้วนะให้ฉันพูดภาษาอังกฤษด้วยเราสื่อสารกันไม่ได้หรอกฉันไม่ไหวว่ะฉันไม่ได้แล้วพอน้องเข้ามาเราก็แสดงให้ดูอะบทที่เราได้เห็นไปอะฉันก็รู้สึกว่าเฮ้ย น้องเล่นแล้วทำให้ฉันขนลุกแล้วฉันขนลุกจริงๆแล้วฉันรู้สึกว่าฉันชอบมากเขารู้มีความ
รส
ขนลุกหนาว
โกรธแบบโกรธตัวสั่นแล้วจะรู้สึกว่า
ร้อน
หนาวอยู่
เลิศมากฉันชอบคนนี้ฉันต้องเอาคนนี้เข้ากลุ่มให้ได้เข้าทีมให้ได้นั่นแหละก็เลยเลือกลีน่ามา
ก็เราตลกอยู่แล้วค่ะเราตลกกันอยู่แล้ว
คนต่อไป
คนนี้ฉันบอกเลยว่าคิวไม่ได้มองเขาเลย
ไม่มองเขาเลย
แล้ววันนั้นเขาแต่งตัวอะไรมาก็ไม่รู้บีมอะ
ไปย้อนดูนะ
ใส่เสื้อแบบคอกลมอย่างนี้แล้วก็เป็นเสื้อแขนอย่างนี้ในขณะที่ทุกคนอะแต่งตัวแบบเซ็กซี่ใช่แล้วรวบผมกางเกงยีน
รวบผม
แล้วไม่มีใครเลี้ยงเห็นน้องบีมเลยคือสภาพบีมไม่ได้วันนั้นน่ะหนูแบบ
จริงๆอยากให้ทุกคนกลับไปย้อนดูที่รายการได้เลยว่า
จะเลือกจริงๆหรอ
ต้มหมู
เลขอะไรเลขอะไร
147นะคะ147
147
เล่น 147จริงๆแล้วเหมือนแบบว่าคนที่มี
ไม่ค่อยมี airtime เท่าไหร่
airtime คือคู่อีกคนหนึ่งที่เล่นไม่ได้แล้วนางก็เหมือนแบบ
ไอ้ครับ
เป็นกำลังใจให้อะแบบสู้ๆนะทั้งๆที่ตัวเองยังไม่มีใครคุยถึงด้วยด้วยซ้ำเนอะปะแต่ไปให้กำลังใจเขาฉันก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้น่ารักนะแล้วก็เหมือนกับที่ฉันบอกว่าฉันไปเรียนกับครูมาแล้วฉันก็รู้สึกว่าอยากได้เด็กที่ยังสอนได้รู้สึกว่าไม่ได้มั่นใจในตัวเองเกินไปซึ่งนางก็ตอบโจทย์
ไม่เป็นน้ำเต็มแก้ว
ใช่นางก็ตอบโจทย์ฉันฉันก็เลยรู้สึกว่าเอาคนนี้
นางก็ลังเลกับอีกคนนึงว่าจะเลือกใครดีอะไรเงี้ยนางก็มาปรึกษาเราก็ทำการบ้านกันก่อนที่จะวันคัดเลือกเนาะ
ใช่ อืม
คิวฉันจะเอาคนนี้จริงๆนะหนูก็ถามว่า ขอดูไปดูโปรไฟล์ปรากฏว่าโปรไฟล์แบบ นิเทศจุฬาก็เลย confirm กับพี่บุ๋มว่าเอาเลยคือการที่เราจะเข้านิเทศจุฬาได้แบบมันไม่ใช่ง่ายๆเพราะคะแนน
น้ำมันมันอยู่ฝั่งนู้นว่ะ
admission มันสูงได้ข่าวว่าเกียรตินิยมเท่าไหร่นะคะ
อันดับหนึ่งค่ะ
เหรียญอะไรคะเหรียญอะไรคะ
คือจริงๆได้ที่สองเพราะว่าจุฬามันมีแค่เหรียญทองอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อ๋อ แต่ว่าขาดอีกกี่คะแนนเราจะได้เหรียญทอง
0.03 เท่านั้น
แพ้อีกคนนั้นไหม
หมุนหน่อยหมุนหน่อย
แพ้ไปนิดเดียวเท่านั้น
ขอสไลด์ซิว่าแบบเธอ
ใครปล่อยคิว จบ
ยายเฟิร์นหล่อนว่าหล่อนลอด
ยังกัน
ทำอะไรอะ
มันเอาไปนี่เสื้อจืดมาปักแล้วโดนตัวมันพอดีเลย
ซีน
ไปเลยจ้ะ
เห็นปะ เป๊ะมาก slow ด้วยขอภาพ slow ภาพกีฬามัน
หลังจากที่เราจัดการกับแมงสาบแล้วซึ่งเราไม่ได้ทำอะไรเรากรี๊ดอย่างเดียว
เราหนีอย่างเดียว
พูดต่อ
ว้าย
คือจะบอกว่าไม่ใช่3 คะแนน
ไม่ให้แสดง อ๋อ
0.03 ค่ะเท่านั้น
นั้น เล่นไลฟ์ให้คนนั้นดูหน่อย อยากแสดงความร้ายใส่กล้องหน่อยว่าแบบเธอแย่งตำแหน่งนี้ฉันไป
ว้าย ก็บอกเลยนะว่าถ้าฉันไม่อ่อนข้อให้อะเธอก็ไม่ได้หรอกเหรียญทองอะ
จะอ่อนข้อทำไมอ่ะก็ทำไมไม่ทำให้เต็มที่ตั้งแต่แรก
อันนี้
ว้ายมันตกตรงวิชาเขียนบทไงคะเราก็เขียน
เอ้า
มันก็ข้ออ้างของคนแพ้ปะ
บทไม่เก่ง กระจกกระจก
อ่ะคนต่อไปแม
ก็คือเฟิร์นซึ่งจะ
่
ใช่
บอกว่าเฟิร์นเนี่ย3คนจะมีฉันมีไอคิวแล้วก็มีพี่บัว3คนลงความเห็นทุกคนว่าเลือกเฟิร์น
พี่บัวเนี่ยคือผู้จัดการพี่รถเมย์ ก็คือเขามาร่วมทำโปรเจกต์นี้ด้วยกันแล้วเขาก็แบบมองแล้วเราเข้าไปดูตอนที่เขาเล่นแสดง
ใช่
พี่ปุ่มก็เขียนในใบว่า081มาไอคิวก็เขียนในโน้ตตัวเอง081พี่บัวก็เขียนในโน้ตตัวเองเหมือนต่างคนต่างดูเฮ้ย
อ๋อ
081มาทุกคนเลยว่ะ
ใช่
เป็นคนเดียวที่ได้3ผ่านจากพวกเรา
เลิศอ่ะ
เปิดฝั่งบาร์บีคิวนะ
น้องเล่นดีมากแล้วซีนดีมากในรายการตัดหล่อนดีมากอันนี้ตัวรู้สึกยังไง
รู้สึกแบบที่แรกงงหนูยังไม่ได้ดูเลยด้วยซ้ำที่แบบรายการลงแล้วแบบมีคนส่งมาให้แบบวันนั้นก็คือ inbox แตกค่ะ
หรอ
ใช่แล้วพอวันนั้นปุ๊บก็มีแบบ IG แฟนคลับเลย
ละมุนแรงมาก
เลิศใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้อยากอยู่ทีมฉันนะ
มันก็อยากอยู่แม่ไม่ใช่ไม่
จริงปะเนี่ย
เขาไม่ส่งสายตาหาฉันเลยแต่ฉันน่ะยกเขา
อยากอยู่ ไม่ใช่หนูขอแก้ข่าววันนั้นหนูจำไม่ได้จริงๆว่าพี่บุ๋มเป็นคนพูดก่อนคือแบบหนูจำได้แค่ว่าพี่โมอ่ะบอกว่าเลือกมาอยู่ทีมพี่นะจำได้แค่ช็อตนั้นจริงๆแม่
เธอไปให้สัมภาษณ์เคลียร์ดีบอกว่า
แม่ไม่ต้องพูด
เธออยากอยู่ทีมใครพูดมา
เหมือนหนูสัมภาษณ์ว่าอยากอยู่ทีมพี่เบนซ์อยากอยู่ทีมพี่เบนซ์
ก็เขาส่งสายตาหาพี่เบนซ์สะบัดเลย
ก็คือแบบมันหลายใจไง
ขอพูดอย่างหนึ่งนะ โวยวายว่าเขาไม่มองตัวเองนี่มองจนจะตาถลนอยู่นะแม่มองฟ้ามองลมมองพื้นอยู่เลย
acting นิดนึงป่ะไม่งั้นจะแบบนี้เหรอฉันเอาคนนี้ได้เหรอไม่ได้ฉันก็ acting แบบ
เดี๋ยวรู้หมดเดี๋ยวไก่เตือนอย่างเงี้ยเน
ต่อ
หนูก็แบบว่าแบบนึกว่าเขาจะเลือกหนูด้วยไงก็แบบพอเขาแบบเชิญชวนขนาดนั้นแล้วแบบ
อร่อยมาก ซึ่งฉันเป็นคนบอกด้วยซ้ำว่าแกเป็นคนไม่ห่วงสวย
นางคอมเมนต์หล่อนแบบเลิศมาก
ใช่พอเทปออกไปแล้วแหละหนูก็เพิ่งนึกได้ว่าแบบพี่บุ๋มพูดก่อนวะ
สมมติ
จากบ้านไปเดี๋ยวนี้ ออกไปจากบ้านฉัน
จบนี่คือ
ไม่ได้ อะไรนะหนูไม่ได้
แปลกตั้งแต่ชุดแล้วค่ะ
หนูขอพูดหน่อย
ขอพูดหน่อย
ก็แม่ไลน์ไปบอกหนูว่าใส่ชุดมาเทปวันแรกที่เราแบบถ่ายนะหนูก็แบบเฮ้ยวันนั้นฉันเช่าชุดมาว่ะก็เลยโทรไปหาร้านเลยว่าพรุ่งนี้ชุดนี้ยังว่างอยู่หรือเปล่าคะหนูจะใส่ไปดินเนอร์หรูๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วยังไงคือมาถึงแบบพี่บุ๋มบอกว่าหุยวันนี้เราจะกินหมูกระทะเอ๊ะหมูกระทะที่ไหน
มีคนกินแบบ joy มากคนหนึ่งนะ
ไม่ใช่คนเดียว
เขากินแบบ
อีกคนนึงคือบี
เด็กกำลังโตอย่างเงี้ย
อันนี้ของกุ้งของใครบ้างหนูคนเดียวเหรอ
มันไม่มีใครกินกุ้งค่ะ
นี่คือถ้วยบีมนะคะ
ก็บอกแล้วว่าอย่าดูถูกหนูค่ะ
เดี๋ยวน้องเขาจะกินอิ่มแล้วนะ
เนี่ยเขาจะพลิกกุ้งอยู่แล้วเห็นไหม
ไม่พลิกให้
อ๋อ
ใช่
มิมสาวน้อยตัวเล็กในรายการซึ่งฉันก็เป็นคนฉันคอมเมนต์มิมไปแรงเหมือนกันฉันบอกว่ายืนแบบบุคลิกไม่ได้เลยแล้วฉันก็สังเกตว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแบบรองเท้าน้องที่มันอาจจะใหญ่เกินไปฉันก็รู้สึกว่า
ใหญ่มาก
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละแล้วก็คิวก็มาดูบอกว่าเนี่ยคนนี้พี่บุ๋มคนนี้หน้าตาน่ารักมากหนูชอบมาก
คือ
คิวก็คือแบบฉีดยาสุดๆสุดสุดจะเสียโฉมไม่ได้ดีๆดิ
ไม่น้องมิมอ่ะเอาจริงๆนะไม่เคยพูดกับมิมด้วยเจอครั้งแรกแอบไม่ถูกชะตาขอโทษนะ รู้สึกว่าเด็กคนนี้รู้สึกว่าเด็กคนนี้
แต่แอบหน้าร้าย
แอบหน้าร้าย
หน้าร้ายเลย
อ่ะพี่บุ๋มก็รู้สึก
เขาในรายการเขาจะมีเด็กอยู่2คน3คนนะที่อายุเล็กๆใช่ไหมเด็กๆ
ใช่
ฉันมองแล้วฉันแบบเด็กคนนี้นิสัยน่าจะไม่ดีแน่เลยเขาได้อยู่เงี้ย
ใช่ พี่บุ๋มพูดจริงๆนางจะไม่เอาใช่นางจะไม่เอาแต่นี่แบบพี่บุ๋มน้องขอคนนึงเพราะมีรูปนึงคือสมมติน้องถ่ายรูปใช่ไหมเป็นถ่ายรูปรวมผู้เข้ารอบแข่งขัน20คนท้ายตอนที่น้องยืนรอถ่ายรูปแบบทีมงานเซ็ตกล้องอ่ะ action นะ5 4 3 2
ชอบหน้า
หนูก็เลยซูมหน้าน้องไปเลย optical คูณ3แล้วก็เปิดรูปพี่บุ๋มดูพี่บุ๋มดูจริตน้องนะอันนี้คือตอนกล้องยังไม่จับพอกล้องจับปุ๊บนางอย่างนี้เลยคือแบบเฮ้ย
จับทำงานค่ะ
ทำให้กล้องดูหน่อยค่ะ
ตอนแรกเมื่อยค่ะเมื่อย
เมื่อยเราต้องเนี่ย
ทำตาจิกกันเงี้ย
ทำตาจีคือเป็นลูกคุณหนูใสๆแต่พอยิ้มแล้วแบบเฮ้ยนี่เด็กคนนี้มันร้ายจังวะพี่บุ๋มก็ยอม
ฉันก็เลยโอเคเคาะ
มาอยู่ทีมพี่บุ๋มรู้สึกไงบ้างครับ
ถามหนูว่าลูกถามหนูว่าลูก
ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าจริงๆก็เล็งพี่บุ๋มไว้ตั้งแต่แรกแบบว่าชอบพี่บุ๋มตั้งแต่แรกอยู่แล้วเป็น FC ค่ะชอบพี่บุ๋มตอนไลฟ์สดขายของอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบตอนอยู่กับพี่พีทคู่นี้ดูแบบน่ารักดีค่ะใช่
อันนี้ตอบเอาใจแฟนช่องใช่ไหมเขาจะได้มา follow เราดิรู้นะกันในหัวคิดได้อยู่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
คือต้องบอกว่า4คนนี้ที่เข้ามาในรายการอ่ะไม่มีใครยกแข่งกับเราเลยอ่ะ งงไหมถ้าวันนั้นพี่บุ๋มไม่ยกอ่ะเศร้าปะ
เศร้า
เศร้าร้องไห้แน่นอน
แล้วก็ขอเล่าเหตุการณ์แบบในห้องหน่อย
เล่า
คือมันมี steal
ใช่
แล้วพวกหนูเข้าไปหนูก็ไม่นิ่งนอนใจกัน
ไม่ยังไม่ดีใจ100%
มันมีคนเดินผ่านอยู่ตลอดแล้วพวกหนูจะเห็นเงาเท้าอ่ะผ่านไปผ่านมาแล้วก็มาหยุดอยู่หน้าประตูบ้างแล้วก็ถอยแล้วก็เข้าพวกหนูก็แบบนั่งจับมือกันแบบ เฮ้ยอย่านะเขาจะเข้ามา steal หรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
คือความสนุกของรายการนี้คือเลือกไปแล้ว4คนแต่ถ้าเกิดว่ามีคนใหม่เข้ามาค่ะแล้วเราชอบเราสามารถเอาเด็กที่เราเลือกแล้วออกไปได้ เด็กคนนี้ก็เลยไม่ได้นั่งติดเบาะ
ใช่ก็นั่งแบบ
คือเข้าไปแล้วก็ไม่ได้แบบ
สบายใจ
โดนออกอ่ะ
แล้วสรุปคนที่เดินเข้ามาคนสุดท้ายก็คือแม่ก็เลยกรี๊ดใส่แม่ไปเลย
ฉันก็ตกใจเลย พี่ถามหน่อยมิมทำอะไรมาก่อนที่จะแบบมาประกวดแล้วกัน
ค่ะก็หนูก็แบบว่าทำแบบนี้มาตั้งแต่ 8-9 ขวบแล้วค่ะตอนแรกก็ลองไปเดินแบบที่พารากอนก่อนค่ะครั้งแรกเลยพารากอนแล้วก็พอหลังจากนั้นก็เลยมาถ่ายละครเรื่องหนึ่งชื่อวุ่นนักรักเต็มบ้านค่ะเล่นเป็นพี่เจนสุดาปานโตตอนเด็กถ่ายวาสนาค่ะ
ไหน
ฟูเฮาช่องเฮา
เอาเลยเหรอ เรามันตาหึงอ่ะเนี่ยแล้วดูดิไม่มีใครแย่งกับพี่บุ๋มงงปะๆแล้วมีอะไรอีก
จริง
แล้วก็มีช่วงนั้นที่ถ่ายวาสนารักค่ะก็แบบว่าก็พอเริ่มแบบมีคนรู้จักบ้างแล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งถ่ายภาพยนตร์ธี่หยดเสร็จค่ะ
อันนี้คือที่สุด
อันนี้เลิศ
อันนี้ไม่รู้
วาสนา
อันนี้วาสนา
วาสนาจริง
ๆพี่พีมองตาเขม็นแล้วพี่พีอยู่หลังกล้องนะทุกคนตอนนี้
เนี่ยเด็กเราต้องยกไปคนนึงอ่ะ
เล่นกับใครคะธี่หยดฝากงานก่อนฝากงานนิดนึงอ่ะ
ก็เล่นกับพี่แบร์ค่ะก็คือพี่ณเดชน์ของเรานั่นเองค่ะ
แล้วตอนนี้น้องศึกษาอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่นิติศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะใช่เรียนกฎหมายค่ะ
ไม่แล้วเรียนกฎหมายเพราะ
อะไร
เพราะว่าชอบดูซีรีส์เพราะว่าชอบดูซีรีส์ค่ะ
ซีรีส์เรื่อง
หนูดูหลายเรื่องอะที่เป็นกฎหมายอะค่ะ
ต่อน้องเฟิร์นน้องเฟิร์น
มีวุ้นเส้นนะคะจะ
น้องเฟิร์นเรารู้ประวัติน้อยสุดเลยนะ
จริงด้วยแบบ character หรือว่าการเล่นน่ะจริงๆอะเฟิร์นเหมือนน่าจะผ่านอะไรมา
จริงๆหนูไม่เคยเรียนการแสดงเลย
หนู
ใช่ค่ะ
แล้วแสดงได้ไงวะ
ประสบการณ์ก็เคยผ่านงานภาพยนตร์มาบ้างอะไรแบบนี้ MV เริ่มจากการประกวด
เขาส่งเป็นนางงามมากคนนี้ประกวดอะไร
แกรนด์ขอนแก่นค่ะตอนนั้นก็คือตำนานจีจี้ไงไดโนเสาร์อ่ะ
อะไร
ไม่รู้จักใช่ไหม
แม่ไม่เคยเห็นหรอ
พี่แปงเป็นไดโนเสาร์
เรียกมันว่าแม่จีจี้
ใช่
อ๋อนี่เป็นนางงามมาก่อน
กับดีน่าก็คือเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ปีเดียวกัน
มีอีกในหม้อ
ได้ตำแหน่งอะไรในนี่
ได้แค่ชุดประจำชาติชุดประจำจังหวัดได้อันดับที่2ใช่ไหม
อันดับที่2
ถือว่า
ไปต่อไปที่อื่นไหม
ไปปีที่แล้วเป็นมิสเอิร์ธค่ะก็ได้แค่
หรอ
ใช่
เขาประกวด
ฉันตาถึงเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ไหม
ไปดีกว่าฉันอีกไปดีกว่าฉันอีก
บ้า
แล้วทำไมมาประกวดนางร้ายอ่ะ
หนูอ่ะเหมือนกับว่าแบบ คือมันไม่ได้มีลู่ทางที่จะไปแบบในทางที่เราชอบมากก็คือการเป็นนักแสดงเราก็เลยแบบตอนนั้นมีอะไรแบบ ประกวดรับสมัครเราสมัครเองหมดเลยเพื่อที่จะหาโอกาสให้ตัวเอง
คนนี้เบม ฉันจะบอกให้ว่านอกจากเขาอ่ะเรียนแข่งแล้วอ่ะ
ยังไง
สะบัดผม
เขายังเป็นช่างแต่งหน้าด้วยนะ
ใช่
งงมาก
จริง
แกรับแกทำงานทุกอย่างบนโลกใบนี้หรืออะไรเอ่ย
คือไม่ใช่แค่นี้
มีอะไรอีก
เป็นนักแสดงเป็น makeup เป็นติวเตอร์สอนภาษาจีน
ฮะ
เลยเหรอ
อย่างนี้ถ้าเกิดฉันจะไปจีนฉันก็เอาแกไปได้ปะ
ก็ได้สื่อสารแบบ communicate แบบซื้อข้าวกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยต่อราคาอะไรอย่างเงี้ยได้
你好大家好อย่างเงี้ยเหรอ
大家好อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ชื่อไทยกัวเริน
我是泰国人你是哪国人อะไรอย่างเงี้ยคือรับงานอะไรที่มีเงินเราก็ทำ
อุ้ยเก่ง
ก็ทำหลายอย่าง
แล้วมีเวลามาทำในนี้ต่อเหรอ
คือหนูกับเพื่อนก็คือเป็นแบบตะกายดาวเป็นแก๊งตะกายดาวที่แบบมีงาน cast อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเราก็จะส่งให้กันตลอดอะไรเงี้ยเพื่อนก็ส่งมาแบบเฮ้ยบีมลองมาดูเราก็เลย
แล้วเพื่อนมาปะ
เพื่อนไม่มาเพื่อนไม่มาเพราะว่าเพื่อนรู้ character เพื่อนรู้ character ว่าเพื่อนแบบไม่น่าได้อะไรซึ่งก่อนหน้านี้จริงๆหนูอยู่ในวงการมานานมากแล้วนะ
เธอทำอะไร
หนูเป็นนักแสดงตั้งแต่แบบเด็กเลยเข้าวงการตั้งแต่5 ขวบ 4-5 ขวบเลยแบบโฆษณาเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ย
เล่นหนังอะไร
หนูเล่นเชือดก่อนชิมพี่ใหม่เจริญปุระเล่นก็คือแบบเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยก็นานแล้วแต่แบบด้วยความที่ถ้าเราโฟกัสอะไรหลายๆอย่างมันจะรู้สึกว่าทำได้ไม่ดีก็เลยเหมือนแบบงั้นฉันเรียนก่อนก็เรียนมุ่งเรียนงานในวงการมันก็แบบหายไปจนแบบเรียนจบใดๆเราก็ว่างแล้วไงเราก็ตามฝันเลยตะกายดาวสุดฤทธิ์อะไรเงี้ยค่ะมีงานอะไรเราก็แบบทำอะไรที่เราแบบใกล้ใกล้กับความเป็นจริงความฝันของเรามากที่สุดเราก็แบบมาอะไรเงี้ย
แล้วฝันสูงสุดของเราคืออะไร
การเป็นนักแสดงที่นะคะคือหนูอยากขึ้นไปรับรางวัลการันตีแบบด้านแบบรางวัลแบบฉันเล่นได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะที่แบบไม่ได้มาจากโหวตแบบมหาชน whatever อะไรอย่างเงี้ยอยากได้แบบการันตีว่าฉันเล่นได้ดีอย่างเงี้ยนี่คือแบบ goal ของหนูที่อยากเป็นแบบนักแสดง นอกนั้นก็อ๋อก็มีแบบซีรีส์ที่เล่นไปห้วงรักอันตรายอยู่ใน Flex TV เป็นแอปพลิเคชัน
ทำไมเด็กเรามันอะไรวะ
อะไรอย่างเงี้ย
เขามีอนาคตกันแล้วเรามาทำไมกันเนี่ยๆก็ว่าไม่ค่อยมีเวลาฉันเข้าใจละ
จริง นัดยากมากนะคะทีมเนี้ย
จริงๆฉันจะบอกให้ว่าการรวมมาได้ขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะไม่งั้นความจริงเราจะได้ถ่ายตอนสว่างนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ละคนวิ่งงานไม่หยุด
วิ่งงานไม่หยุด
งั้นกลับมาที่นีน่าละกันจบตอนเนี้ยปะเธอเล่าชีวิตเธอมันผ่านมรสุมเยอะมากนะ
มันมาหาหนูแล้วเหรอ
จริงๆอะสิ่งที่ฉันเห็นนะฉันเห็นคือเห็นตอนเธอประกวด MUT เห็นชัดสุด
ใช่ ก็คือหนูเริ่มเข้าวงการตั้งแต่อายุ 18 ตอนนั้นอะไม่มี connection เลยหนูคือเด็กบ้านนอกมาจากเชียงรายแบบมากรุงเทพตัวคนเดียวไม่มีเพื่อนไม่มีญาติพี่น้องใดๆทั้งสิ้น ก็ไม่รู้จักด้วยว่ากรุงเทพเป็นยังไง เพื่อนเพื่อนก็ขำกันหนูก็แอบน้อยใจอยู่แบบก็กูไม่รู้อ่ะกูไม่เคยมา บ้านกูมีแต่เขาแต่ดอยเนาะในคณะหนูอะหนูเรียนศิลปะและการออกแบบสาขาแฟชั่นดีไซน์แล้วมันก็จะมีสาขาอื่นด้วยหนึ่งในนั้นก็มี photo แล้วก็ตอนนั้นน่ะจับพลัดจับผลูว่าหนูได้เป็นดาวคณะพอดี
เออ
รุ่นพี่เขาก็เลยแบบขอยืมตัวมาถ่ายแคมเปญนี้หน่อย แล้วรูปหนูก็เลยได้ไปติดที่สยามเซ็นเตอร์ แล้วก็มีพี่โมเดลลิ่งอ่ะเขามาเห็นเขาก็เลยติดต่อมานั่นก็คือก้าวแรกที่หนูก้าวเข้าสู่วงการนางแบบ แล้วจากนั้นอ่ะหนูก็ทำงานนางแบบไปด้วยเรียนไปด้วยมาตลอด จนใกล้จะจบหนูก็เลยมาประกวดมิสแกรนด์ ตราด ครั้งแรกของวงการใช่ 2018 ใช่ ตอนนั้นไม่ได้ top อะไรเลย แต่ว่าก็มีทำให้คนอ่ะจำชื่อหนูได้ครั้งแรก แต่ก็จะจำเป็นแฮชแท็กคุณนายตราดนะคะเผื่อใครจำได้
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่า ตอน
บุคลิกนางจะแบบ
ใช่หนูอะวาง character ตัวเองว่าหนูจะเป็นคุณนายตลอดเวลาเพราะว่าจังหวัดตราดอะมันค้าเพชรค้าพลอยค้าผลไม้ แล้วหนูก็จะเป็นแบบ
ทำกัน
เรียน
เธอคิดเองหรือว่าคนอื่นคิดให้
คิด
ลด
คนก็จะจำได้เป็นคุณนายตราด แต่ก็ยังจำชื่อหนูไม่ได้ หนูอะอยากให้คนจำชื่อหนูได้ว่าหนูชื่ออะไร คือเป็นแบบเป็นความใฝ่ฝัน search Google มาแล้วต้องรู้เลยว่านี่เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยหนูเคย search Google แล้วแต่ก่อนไม่มีหน้าหนูแล้วหนูนอย หนูอยากแบบคาริน่ามุลเลอร์เขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
แล้วขึ้นเป็นตัวเองอย่างเงี้ยใช่ไหม
ตอนนี้เป็นตัวเองแล้วว่างๆวันไหนน้อยๆนะ search Google ดูหน้าตัวเองดูหน้าตัวเอง ใช่แล้วจากนั้นน่ะหนูก็ทำงานมาตลอดแล้วช่วงนั้นก็มีปัญหาที่บ้านเยอะมากด้วย แล้วก็ตอนนั้นก็ดูแลน้องหนูต้องส่งน้องเรียนด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย จน โอเคมันเริ่มลืมตาอ้าปากได้ละก็เลยแบบขอทำตามฝันตัวเองอีกสักครั้ง ก็เลยตัดสินใจประกวด Miss Universe Thailand 2022 นะคะ ก็เป็นปีที่แอนนาเสืองามเอี่ยมมงนะคะ
แต่เธอเป็นตัวเด่นอยู่นะ
เด่นมาก
เด่นเต็งนะจ๊ะ
ฉันชอบมาก
หนูแบบหนูเป็นคนทำอะไรทำสุดนะแม่นึกออกปะหนูรู้สึกว่าแบบหนูไม่มาโดยไม่มีแผนอันหนึ่งหนูไม่มาโดยที่แบบมาเล่นๆมาเหนื่อยๆมาแล้วเป็น background ให้เพื่อนถ่ายรูปหนูไม่เอาหนูจะต้องไปอยู่ทุกวันจะต้องมีคนเห็นหนูทุกวันจะต้องมีคนมาถ่ายรูปหนูหนูต้องได้สัมภาษณ์กับสื่อทุกช่อง อันนี้คือแบบ goal ของหนูที่ทำอะไรเงี้ยอย่างที่บอกหนูอยากให้ทุกคนรู้จักชื่อหนูหนูก็เลย create Rina Karina Muller
Rina Karina
Rina Karina Muller ใช่
ก็ต้องยอมรับว่า Miss Universe เป็นจุดเปลี่ยนให้ทำให้เธอดังจริง เพราะฉันก็รู้จักเธอ
ใช่ ฉันก็รู้จัก
ทุกคนรู้จัก
แล้วหลังจากนั้นก็ได้ top 10ร้องไห้บนเวทีเลยจ้ะร้องไห้แบบโฮ แต่ว่านี่คือกล้องเขาบอกว่าถ้าใครดีใจอ่ะอย่าร้องไห้นะเดี๋ยวไม่สวยหน้าหนูก็เลยเป็นแบบ วันนั้นอะหนูเลยไม่ได้ช็อตสวยๆเลยบนเวที
หลังจากนั้นยังไงซิจบการประกวดปุ๊บ
จบการประกวดปุ๊บอีกวันหนึ่งคือ after party ยกหูโทรหาแม่สไปซ์เลยเห็นกำลังไลฟ์อยู่แม่หนูจะไปประกวดเวทีแม่
เวทีอะไรจ๊ะ
Miss Fabulous Thailand
Northern
ใช่ค่ะก็ได้มงแล้วได้มงเป็นของตัวเองนะคะก็คือมง Miss Fabulous ภาคเหนือนั่นแหละหนูก็เลยทำเต็มที่เลยแต่ว่าตอนไม่ได้ก็เสียใจมันเสียใจอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันก็ช็อกอะไรเงี้ยแต่พอตั้งสติอะไรได้เสร็จปุ๊บก็เราก็มีทางให้ไปอีกเยอะแยะยังไม่หมดฝันแล้วก็ทำต่ออายุยังไปได้แล้วก็เนี่ยโชคดีมาเจอนางร้ายไทยแลนด์ก็เลยได้มาอยู่กับแม่นี่ไง และนี่คือรายการฉันไม่ใช่นางเอกค่ะ
ได้ปะได้ชื่อรายการนี้เลย
แต่ว่าจริงๆอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นในรายการนี้นะคะต้องขอบคุณพี่พีชนะคะเพราะว่าพี่พีชเป็นคนคิดให้ขอบคุณค่ะ เนื่องด้วยมาจากว่าตอนแรกฉันบอกว่าอยากทำรายการอีกรายการหนึ่งที่ให้คนดูได้ดูเพราะว่าที่แบบบอกอาจจะทำเองเพราะว่าพี่พีชอ่ะเขาไม่ค่อยมีเวลานึกออกปะบางทีเขาต้องรอเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงนี้เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ว่างตอนนี้คือคลิปถ้าไม่มีลงแล้วด้วยซ้ำแล้วมันก็ประจวบเหมาะว่าน้องมาแล้วก็แบบทำนู่นทำนี่ก็ประจวบเหมาะก็เลยเกิดขึ้นมาเพิ่มเติมนั่นเอง อ่ะสุดท้ายให้ทุกคนลองพูดซิว่าความคาดหวังในรายการเป็นอะไร มันก็พูดผิดก็ได้ป้าคนเรามันก็พูดผิดได้ทุกวันน่ะคาดหวังคาดหวัง ในรายการอะไรอ่ะมิมมองกับกล้องไปเลยค่ะ
ขอร้ายๆเหมือนที่ฉันเลือกเธอเข้ามา
ก็ อยากเป็นผู้ชนะในรายการค่ะแล้วก็อย่าคิดนะคะว่าหนูมาเล่นๆ
ตลกอะไรล่ะ
ตลกตัวเอง
ร้ายสไตล์
น่ารักกระจาย เฟิร์น
จะมาคนน้ำกินอะไรตอนนี้
มันนางงามเนาะ
เส้นทางนางร้ายของหนูอาจจะไม่ราบเรียบ รอติดตามตอนต่อไปค่ะ
อะไร
วะ
ยังไงอะติดตาม
ไม่ติดตามไม่ได้นะอ่ะคุณในคิวพูดสิคะ
ฝากติดตามความโก้ของพี่แก้มบุ๋มด้วยค่ะแล้วบทบาทที่ทุกคนเห็นน่ะ ไอคิวอยู่เบื้องหลัง
ฉันจะบอกให้ว่าในรายการเนี้ยฉันเองเนี่ยมันแค่หุ่นเชิด อ้าวบีม
โอเคมาคุ้มค่ะ ฮึม ตอนแรกหนูอาจจะอยู่นอกสายตานะคะแต่ระวังนะคนนี้แหละมามืด
ปิดไฟใส่ปิดไฟใส่
แล้วมืดจริง
มืดจริงมืดเลยมองไม่เห็นมืดมองไม่เห็น
เห็นตลกแบบนี้แต่ไม่ตลอดนะคะแล้วกรรมการจะลืมหนูไม่ลง
แต่ก็ตลกดีนะก็ดูรายการนางร้ายไทยแลนด์ได้ที่ช่อง 8 นะคะ ดูสดๆพร้อมกันที่ Facebook ได้เลยช่อง 8 หรือเพจนางร้ายไทยแลนด์ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่ม 15 ทางช่อง 8 กดหมายเลข 27 นะจ๊ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็จะพาน้องๆนะคะ มาถ่ายนะว่าฝากน้องๆไว้ด้วยแล้วก็ขึ้นให้หน่อยนะแล้วก็ไม่ใช่เวลารายการมาอย่าลืมแบบไปกดไปเขียนไปเชียร์ไปคอมเมนต์น้องๆหน่อยนะ
ทีมควีนมาสเตอร์แก้มบุ๋มลีน่าทีมควีนมาสเตอร์แก้มบุ๋มมิมอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนจะไปฝากหน่อยอ่ะเผื่อว่าจะมีแบบชาวจีนมาดูนะ ขอฝากช่องแก้มบุ๋มเป็นภาษาจีนหน่อย
请大家关注แก้มบุ๋ม Channel นะจ๊ะมีภาษาไทยด้วยภาษาไทยไปด้วย
ลูกผสมลูก
ผสมลูก
คิวลองฝึกไหม
ก็ฝาก
请大家从关注แก้มบุ๋ม
เดี๋ยวพูดพร้อมกันปิดพร้อมกัน
โอเค请大อะไรนะ
5 4 3 2
请大家关注แก้มบุ๋ม Channel
ฉันไม่ใช่นางเอก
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 ฉันไม่ใช่นางเอกแบวแบวไง
แบวแบว
เอาเป็นไรอ่ะ character ฉันไง
พี่คิวเอาหน่อย
ฉันไม่ใช่นางเอก เล่าแล้วก็ตายเล่าแล้วก็ตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นของพี่บุ๋มฉันไม่ใช่นางเอก
เสียงมันเพราะเนาะ
เหมือนนางเอกเลยตอนนี้
เขาเป็นนางเอกค่ะ
อุ้ยดูมิมนี่
มิมมาแล้ว
เชื่อยังเชื่อยัง
ฉันไม่ใช่นางเอก
ชอบมันคัดตัวเองเว่า
ชอบตัวเอง
น่ารักเนาะ
น่ารักอ่ะ